ปัง
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในช่องอวยนิยายว๊าย วันนี้เรามาสู้กันใหม่นะคะ หลังจากที่โจโจพยายามที่จะอัดคลิปนี้หลายรอบมากแล้ว คือไม่ใช่แค่วันนี้วันแรกรู้สึกน่าจะเป็นวันที่สามแล้วมั้งที่เราพยายามจะอัดคลิปนะคะ เพราะว่าเราไม่มีสติ คือใช้คำว่าไม่มีสติได้ไหมอะน่าน่าน่าจะตรงกับน่าจะตรงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้มากที่สุดแล้วก็คือความไม่มีสตินะคะ เพราะว่าโจโจรู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตได้แบบไม่มีคุณภาพแบบโคตรๆเลยนะ ด้วยความที่พอใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมันเลยส่งผลต่อสมองเรานิดนึงนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยความทรงจำแบบหลงลืม อืมต้องใช้คำว่าหลงลืมนะคะ แล้วก็เสียประสิทธิภาพในการเรียงลำดับเรื่อง เออ อันนี้แบบค่อนข้างน่ากลัวสำหรับเรามากเลยนะ เพราะว่าคือมันก็เป็นปัญหา แต่เราไม่รู้ว่าจะเราจะแก้ไขยังไงนะคะ เราก็พยายามนอนให้มันเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าเออเวลานอนของเรามันก็ดันเป็นเวลาที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบเราค่อนข้างขี้เกียจอะนะ เออ แต่ความจริงเราไม่ได้ขี้เกียจอะไรนะคะ แต่ก็แค่ มีปัญหานิดหน่อย <laughs> เอามามามาตามที่ทุกคนเห็นชื่อคลิปวันนี้นะคะจะจะมารีวิวนิยายเรื่องพั่นกวนผู้ชำระวิญญาณนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยเคยพูดไปหลายรอบมากแล้วในไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าอ่านไปด้วย เล่าไปด้วย พูดไปด้วยอะไรเงี้ย ด้วยความที่มันสามเล่มจบนะ แล้วมันก็หนามากนะ ตอนที่เขาเปิดตัวมาแรกๆรู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับราคานะคะ คนเนี่ยมีปัญหาเรื่องราคาเยอะมาก เพราะว่าแพงหลักๆเลยก็คือชีแพงมาก คืออาจจะเป็นเพราะว่าคนเขียนคือคุณมู่ซูหลี่อะนะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กับสำนักพิมพ์โรสอะนะ เออ มันก็เลยทำให้ต้นทุนเนี่ยแทนที่มันจะถูกลงอะมันดันเพิ่มขึ้น แต่เหมือนได้ยินมาว่าค่าลิขสิทธิ์เรื่องนี้นี่แพงมาก ซึ่งมันแพงเพราะอะไร ต่างคนต่างก็อาจจะรู้อยู่แก่ใจนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายสำนักพิมพ์นะคะเขาก็ไปดั้มราคาลิขสิทธิ์ทางฝั่งจีนเนี่ยกันหนักมาก มันก็เลยเป็นผลกระทบทำให้ อี พี จีเนี่ยมาคิดว่าโอ้กูมีอำนาจในการขึ้นราคาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นการแบบว่าใส่ซองต่อสู้กันนะคะ ผลกระทบเนี่ยมันดันมาตกอยู่ที่นักอ่าน เออ ก็ในเมื่อเขาดั้มราคากันโหดขนาดนั้นนะคะ พอจะขายออกมาทำยังไงให้มันคุ้มทุนราคามันก็เลย เป็นตามที่ทุกคนเห็นขึ้นไม่มีลงอย่างเดียวนะทุกคนราคาอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะจจเนี่ยก็เลยซื้อเรื่องนี้มาอ่านเออแต่ว่าเราซื้อเป็น E-book นะคะ เพราะว่าเราไปดูรูปเล่มมาแล้วนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างหนาไปเนาะแล้วเราก็ไม่อยากถือเล่มหนาๆนะคะ ก็เลยซื้อในแอป pinto นะคะ เหมือนจะมาขายแอปเขานะคะ แต่ว่าเออก็ขายแหละอุ้ยแล้วฉันก็ใส่เสื้อสีแดงด้วยนี่บังเอิญนะเนี่ยคือแค่จะมาบอกว่าเราซื้อเรื่องนี้อ่านใน pinto นะคะนี่ อือฮึรู้สึกว่าจะได้มาตอนที่มันเป็นราคาโปรนะคะ จากราคา หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ นิดๆประมาณนี้ เออ ซึ่งซึ่งมันเป็นราคาสำหรับนิยายสามเล่มพันหนึ่งเราค่อนข้างโอเคนะ เราก็เลยลองซื้อมาอ่านดู อ่านอ่านอ่านหยุดหยุดนะคะ เรียกได้ว่ามีอารมณ์ก็อ่านไม่ไหวก็หยุดอะไรอย่างเงี้ย พยายามที่จะอ่านให้มันจบนะเนาะ แต่ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าอย่างที่บอกนะว่าเราไม่ค่อยถนัดแนวแฟนตาซีแบบจ๋าๆนะคะ ทั้งเรื่องเทพเซียนในอดีตจนมาถึงเรื่องแฟนตาซีในปัจจุบัน เออ มันก็เลยสร้างความสับสนให้เราว่าเราจะรีวิวเรื่องนี้ยังไงดี แต่ถามว่าวันนี้เราจะมารีวิวยังไง ทุกคนก็ลองตั้งสติฟังเราดีๆนะคะ <laughs> เราพยายามจะเล่าเรื่อยๆแล้วกัน เอาไว้เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าแบบจะอ่านเรื่องนี้ดีหรือไม่ดี อ่า อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน้าปกก่อนนะคะด้วยความที่เราซื้อมาเป็น E-book กันนะเราก็เลยจะพาทุกคนไปดูหน้าปกเรื่องนี้ก่อนแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนี่นะคะหน้าปกเล่มหนึ่งเขาหน้าตาประมาณนี้อืมก็ทุกคนก็จะเห็นนะคะนี่เขาหลังๆนะพี่โรสเนี่ยไลแลกอะไรเงี้ยเออเอาง่ายๆคือฝั่งอมรินทร์เนี่ยเขาเริ่มทำ typo ดีขึ้นเออไม่ใช่แบบไก่กาอาราเล่เหมือนเมื่อก่อนอันนะเดี๋ยวนี้ก็คือทำดีขึ้นนะคะหน้าปกก็จะมีมีดีทง detail แบบว่าเป็นความแบบปัจจุบันนิดนึงนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในเนื้อเรื่องเขาทั้งหมดนะคะเขาจะเล่าเป็นปัจจุบันเออแต่ว่ามันมีเรื่องราวในอดีตเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะอ่ะให้ดูเล่มสองต่อนี่เล่มสองก็จะเป็นปกประมาณนี้ชุดแดงชุดฟ้าอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูปกเล่มสามกันนะคะปกเล่มสามก็ประมาณนี้นะคะเออ ปึ้งอยู่นะเออปึ้งอยู่นะเรื่องนี้นะคะเป็นแนวแฟนตาซีอย่างที่เราเล่าไปเป็นแนวแฟนตาซีนะคะลี้ลับหลอนภูตผีปีศาจก็ประมาณหนึ่งนะแนววิญญาณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของ Trigger Warning นะคะเพราะว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Body Horror เนี่ยเขาจะเล่าเกี่ยวกับความสยดสยองของร่างกายเออมีศพนะคะมีการตายนะคะมีการฆาตกรรมนะคะแล้วก็เป็นพวกผีวิญญาณนะเนาะตามที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงแล้วมันน่าอ่านหรือเปล่านะคะกับเรื่องพั่นกวนผู้ชำระวิญญาณนะคะเรื่องนี้มีทั้งหมดสามเล่มจบนะคะเขียนโดยคุณมู่ซูหลี่นะคะแล้วก็แปลโดยคุณ อี เอส เอ็ม อาร์ นะคะเป็นลิขสิทธิ์ของสำนักพิมพ์โรสนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาเล่าก่อนนิยายเรื่องพั่นกวนนะคะเป็นนิยายแนวแฟนตาซีเอออย่างที่เราเล่าไปก่อนหน้านั้นนะเนาะทีนี้เป็นการเล่าเรื่องราวของการชำระวิญญาณหรือที่เขาเรียกว่าพั่นกวนไม่แน่ใจว่าเป็นคำแปลหรือเปล่านะภารกิจนะคะก็คือการไปปลดปล่อยวิญญาณของผู้ที่ตายไปแต่จะบอกว่าเป็นการปลดปล่อยวิญญาณมันก็ไม่ใช่นะมันมันมันเรียกว่าอะไรนะสมมติว่ามีคนตายใช่ปะแล้วบางคนเนี่ยเขายังมีห่วงอยู่ซึ่งไอ้ห่วงนั้นเนี่ยถ้ามันรุนแรงมากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นบ่วงพอเป็นบ่วงแล้วเนี่ยมันจะสามารถดูดคนรอบข้างหรือว่าใครที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในบ่วงนั้นได้แล้วก็จะเกิดอันตรายในนั้นเกิดขึ้นซึ่งผู้ชำระวิญญาณเนี่ยก็คือคนที่จะต้องเข้าไปในบ่วงแล้วก็ไปตามหาแกนบ่วงว่าใครคือเจ้าของบ่วงแล้วการปลดบ่วงอย่างเงี้ยต้องทำยังไงต้องทำด้วยความระมัดระวังเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของแกนบ่วงเนี่ยเขารู้ตัวขึ้นมาความวินาศสันตโลมันจะเกิดขึ้นทีนี้การที่จะเป็นผู้ชำระวิญญาณได้เนี่ยมันเกิดมาจากปรมาจารย์เฉินปูเต้านะคะก็คือเป็นคนที่แบบว่ามีคุณูปการอันใหญ่หลวงกับการเป็นผู้ชำระวิญญาณมากเพราะว่าเขาเนี่ยจะเชี่ยวชาญทางด้านวิชาหุ่นเชิดวิชาค่ายกลนะคะวิชาทำนายนะคะแล้วก็วิชาคาถาอาคมอะไรเงี้ยอื่นๆอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างเชี่ยวชาญมากก็เลยทำให้เขามีลูกศิษย์ลูกหานะคะทั้งศิษย์สายนอกศิษย์สายในแต่ว่าเหมือนช่วงบั้นปลายชีวิตของเฉินปูเต้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบพูดยากนิดนึงอะนะแต่ว่าเขาว่าตายไปโดยที่ว่ามันเป็นการตายที่ไม่มีใครอยากพูดถึงอะเออหรือว่าคนที่แบบสร้างสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับโลกใบนี้เนี่ยทำไมตอนตายมันถึงได้เลวร้ายขนาดนี้เอออันนี้ทุกคนไปอ่านกันเอาเองนะว่าเขาตายยังไงอวนซือเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของเฉินปูเต้านะคะแล้วก็สืบสายวิชาชำระวิญญาณมาโดยการใช้วิชาหุ่นเชิดด้วยความที่มีอายุมาเป็นพันปีแต่ไม่ได้หมายความว่า ร่างเดียวมาเป็นพันปีนะเขาจะอยู่กับการเวียนว่ายตายเกิดแบบออกจากประตูไร้ลักซึ่งไอประตูไร้ลักเนี่ยมันเราไม่แน่ใจว่ามันมีที่มามาจากอะไรแต่หมายความว่าตัวนายเอกเขาอะพออยู่ในถึงช่วงอายุเวลาประมาณหนึ่งเขาก็จะหายไปแล้วพอผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งเขาก็จะเดินออกมาจากไอประตูไร้ลักอย่างเงี้ยประมาณแบบหลายสิบรอบมากสาเหตุเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาทำร่างวิญญาณของเขาแตกสลายหายไปมันก็เลยทำให้ตัวเวินสือเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่วัฏสังสารได้ก็คือไม่สามารถกลับไปเวียนว่ายตายเกิดเหมือนมนุษย์ทั่วไปได้ความที่อยู่มาเป็นพันปีอ่ะมันก็เลยทำให้ตัวเวินสือเนี่ยลืมความทรงจำในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นไปบ้างแล้วว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างคือพันปีใครจะไปจำอะไรได้การกลับมาล่าสุดของเขานะคะก็คือครั้งที่สิบสองเขากลับมาครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อมาตามหาร่างวิญญาณของตัวเองตอนเปิดเล่มหนึ่งมาเนี่ยมันก็จะเป็นการเล่าอะนะว่าตัวนายเอกเขาออกมาจากประตูไร้ลักยังไงแล้วใครมารับเขาใครมาเจอเขาอะไรอย่างงี้บ้างนะถ้าทุกคนอ่านช่วงแรกๆทุกคนก็จะแบบรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะดำเนินไปยังไงเนาะเพราะว่าตัวเวินสือเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าลึกลับซับซ้อนมากพอเปิดเรื่องมาเนี่ยมันจะมีผู้ชายแก่คนหนึ่งนะคะเขาน่าจะชื่อว่าเซินเฉียวนะคะไปรับตัวนายเอกเนี่ยกลับมาจากประตูไร้ลักอืมแล้วก็พามาบ้านพอกลับมาถึงเนี่ยตัวเวินสือเนี่ยเขาก็เพิ่งรู้นะคะว่านั่นเป็นแค่วิญญาณของเซินเฉียวที่ไปรับเขาเพราะว่าจริงๆแล้วเซินเฉียวละตายแล้วการตายของเซินเฉียวเนี่ยมันทำให้สายตระกูลของเขาเนี่ยขาดลงพอขาดลงเสร็จปุ๊บต้องบอกเลยนะว่าไอ้ตระกูลผู้ชำระวิญญาณอะไรเนี้ยมันมีหลายตระกูลมากแล้วมันจะมีกระดานกระดานแผ่นหนึ่งนะคะที่เป็นกระดานแบบเขียนไว้ว่าตระกูลนี้มีใครบ้างตระกูลนี้มีใครบ้างอะไรเงี้ยตระกูลไหนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมันจะขึ้นเราไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นเป็นตัวสีดำหรือเป็นตัวสีแดงแต่อย่างที่บอกว่าพอสายตระกูลขาดปุ๊บเหมือนไฟอะมันดับลงแต่ไฟตระกูลอื่นอะมันยังมีอยู่นายเอกอะพอเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ <laughs> มันทำให้ไฟตระกูลเวิร์นที่มันแทนที่มันจะขาดลงอะมันยังติดอยู่เว้ยทุกคนก็งงว่าเอ้าตายไปแล้วนี่หว่าทำไมมันยังมีอยู่วะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้เรื่องนั้นนะมาเขาจะมาพูดถึงในตอนหลังนะคะคุณปู่เซินเฉียวเนี่ยเขาไปรับเด็กคนหนึ่งมาเลี้ยงนะคะชื่อว่าซ่าเฉียวแต่ว่าอย่างที่บอกคุณปู่เนี่ยเขาก็ทำอาชีพเป็นผู้ชำระวิญญาณเหมือนกันเขาไม่มีลูกไม่มีหลานเขาก็เลยไปรับเด็กมาเลี้ยงแต่การที่ไปรับเด็กคนนี้มาเลี้ยงเนี่ยเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยมันจะเป็นคนขี้กลัวเออมันกลัวผีมากมันกลัวผีแบบขึ้นสมองแบบโคตรๆพอนายเอกมาเจอแล้วมารับรู้แล้วก็รู้สึกว่าคือเอาคนที่ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยมาทำไมแต่ว่าน้องก็ไม่ได้ไม่มีประโยชน์นะน้องมีประโยชน์อยู่น้องเป็นเด็ก Gen Z นะคะแล้วก็เป็นเด็กทันสมัยก็เลยเหมือนแบบใช้ชีวิตช่วยเหลือนายเอกอ่ะค่อนข้างน่ารักมากให้ไปอ่านเอาตลกมากไอเด็กนี่พอหลังจากที่นายเอกกลับมาแล้วก็พบว่าเซินเฉียวเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะคะก็เลยเป็นงานศพของคุณปู่คนนี้นี่แหละแล้วก็นายเอกเนี่ยก็เลยได้รู้ว่าเงินที่ตัวเองสะสมมาตลอดหลายร้อยปีเนี่ยมันหายไปหมดแล้วด้วยความที่มันหายไปหมดอะทำยังไงถึงจะมีเงินมีอาชีพมีกินมีใช้ต่อไปนะคะตัวน้องซ่าเฉียวเนี่ยก็เลยแนะนำว่าถ้างั้นเราเปิดเช่าบ้านดีไหมผมมาประกาศลงไปในเว็บแล้วนะว่าเดี๋ยวหาคนมาเช่าบ้านอยู่กันนายเอกก็โอเคถ้าเป็นเงินฉันก็เห็นด้วยอยากทำอะไรก็ทำเลยฉันแบบ low technology มากให้แกจัดการไปทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยวันนั้นนะคะก็เลยมีคนติดต่อมาว่าสนใจอยากจะเข้ามาดูบ้านแต่ว่าจะมาเวลาแปลกๆคือเราไม่แน่ใจว่า part นี้เขาไปประชดอะไรกันหรือเปล่าแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะมาดูบ้านของเรานะเขาจะมาตอนตีห้านายเอกก็แบบ คนบ้าอะไรจะมาตอนตีห้าวะ ซึ่งในคืนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่านักดนตรีที่เขาจ้างมาเพื่อมาเฝ้าศพของคุณปู่เซินเฉียวเนี่ยจู่ๆนะคะก็เกิดกลายเป็นอย่างอื่นขึ้นมา เป็นตัวที่ลักษณะเหมือนผีปีศาจร้ายที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนายเอกเขาก็จัดการอ่ะเนาะพอหลังจากที่จัดการอ่ะเขาอ่ะดันบังเอิญได้กลิ่นร่างวิญญาณของตัวเองมาจากไอสัตว์ประหลาดพวกนั้นนายเอกก็เลยแบบว่าโอเคส่งยันติดตามไปเพื่อไปตามหาว่าต้นตอมันมาจากไหน วันถัดมาตอนตีห้าก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะมาที่บ้านมาด้วยลักษณะที่แบบค่อนข้างแบบว่าซีดเซียวมากคือไม่เชิงว่าซีดเซียวดูก็รู้ว่าหล่อคือหน้าตาดีนะแต่ว่ามีไอดำมาวนรอบตัวแบบชั่วร้ายมากแล้วก็มีทันสวรรค์เราไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหนนะแต่ว่าเหมือนมันมันพันรอบดวงตาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปพันอยู่ตรงหัวใจอะไรเงี้ยนายเอกก็เลยแบบอึ้งมากว่าเฮ้ยคนคนนี้ทำไมถึงมีไอชั่วร้ายไอดำไอบาปกรรมติดตัวมาเยอะมากขนาดนี้แล้วแม้กระทั่งว่ามีไอทันสวรรค์อะไรเนี้ยพันรอบตัวด้วยอ่ะมันหนักหนาสาหัสมากอะเนาะสุดท้ายนะคะนายเอกก็เลยได้รู้ว่าคนนี้เนี่ยชื่อว่าเซียเว่นเซียเว่นเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นหนึ่งในสายตระกูลผู้ชำระวิญญาณก็ใช่เหมือนกันแต่ว่าโดนตัดออกจากตระกูลแล้วเพราะว่ามีดวงที่เกิดมาพิฆาตบุพการีอ่ะเออดวงแบบฆ่าพ่อแม่ดวงกินพ่อแม่อะไรประมาณนี้เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่เกิดมาแล้วก็ป่วยหนักมากแล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะด้วยความที่แบบมีความชั่วร้ายอะไรติดตัวมาเนี้ยคนในตระกูลเนี่ยก็เลยไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้เซียเวินสักเท่าไหร่โดนลบชื่อออกจากตระกูลไปนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดเซียเวินน่าจะเป็นสายตระกูลจางอะนะก็เป็นหนึ่งในตระกูลไอ้พวกนี้เหมือนกันนี่แหละนายเอกเนี่ยเขาก็เลยเกิดความรู้สึกแปลกๆกับผู้ชายคนนี้เพราะว่ามันให้ความรู้สึกทั้งคุ้นเคยแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่เขาว่าต้องไปติดบ่วงด้วยกันเอออย่างที่บอกว่าในบ่วงเรื่องนี้นะคะมันเกิดมาจากคนที่ตายไปแล้วแล้วยังมีห่วงยังมีอะไรกับโลกใบนี้อยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นบ่วงบ่วงหนึ่งขึ้นมาเนาะทั้งสามคนเนี่ยบังเอิญได้ไปเข้าบ่วงบ่วงหนึ่งด้วยกันนะคะเราก็เลยเหมือนแบบเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาคือเราจะบอกว่าการที่เขาไปติดบ่วงแต่ละบ่วงอ่ะมันเหมือนการทำ quest อะว่าแบบเข้าไปแล้วไปปลดบ่วงนี้เป็นยังไงบ้างบ่วงที่สองบ่วงที่สามบ่วงที่สี่อะไรเงี้ยเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันหรอกแต่เราจะบอกเลยว่าแต่ละบ่วงของเขาอ่ะคือมันแบบเหมือน side story เล็กๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ oh my god โดยเฉพาะบ่วงแรกนะจอจออ่านไปแค่สิบสองบทดิฉันร้องไห้ร้องไห้แบบร้องไห้แบบจริงจังมากเพราะว่าตัวแกนบ่วงเนี่ยเจ้าของบ่วงเนี่ยเขาเป็นคนแก่นะคะแล้วมันเป็น story ระหว่างคุณตากับหลานอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราแบบสะเทือนใจนิดนึงอะนะอันนี้ก็คือโอ๊ยเราชอบมากเราไม่คิดว่าเราจะชอบนิยายแบบนี้แต่เราก็ชอบมากเพราะว่าไอ้ side story นี้มันกินใจเรามากไอ้บ่วงที่สองเนี่ยเขาก็มีเหตุให้ต้องไปเจอกันอีกนะแล้วก็เลยไปติดบ่วงนี้ด้วยกันบ่วงที่สองเขาไปเจอกันนะก็เป็นเรื่องราวของภรรยาที่มาตามหาสามีในห้างสรรพสินค้าเพราะว่าสามีเขาเนี่ยขายของอยู่ในห้างนะคะทั้งหมดเนี่ยก็เลยไปติดบ่วงด้วยกันแต่เราจะบอกเลยว่าอันนี้บ่วงนี้เราก็ร้องไห้เหมือนกันเราแบบสะเทือนใจมากแต่บ่วงสามบ่วงสี่บ่วงห้าอะไรเงี้ยเราถือว่ามีประสบการณ์มาแล้ว
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เออเออเราก็เลยอ่านด้วยความแบบ joy ๆนะคะยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยความบู๊มันอะไรเงี้ยมันจะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วมันจะอลังการงานสร้างแบบมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยเนาะพระเอกกับนางเอกอะอย่างที่บอกนะคะว่าครั้งแรกที่นางเอกเจอหน้าพระเอกเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกแบบคุ้นเคยกับคนคนนี้นะคะว่าเหมือนเคยเจอมาก่อนจังหวะที่เขาคุยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยจะมีความแบบกวนๆกันเล็กน้อยอะนะกวนประสาทกันเล็กน้อยแบบเหน็บๆกันเล็กน้อยฉันไม่อยากจะเห็นแกหรอกแต่ฉันก็อยากจะเจอแกอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นลักษณะแบบไม่ยอมรับความจริงประมาณนี้ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออก็น่ารักดีเหมือนกันสไตล์คุณมู่ซูเหลียนเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันจะมีปกที่เป็นปกโบราณด้วยอะไรเงี้ยพระในอดีตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเมื่อพันปีที่แล้วนะคะเป็นเรื่องของปรมาจารย์เฉินปูเต้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่าเล่าไล่ไล่เรียงเรียงมาเรื่องมันก็เลยค่อยๆเฉลยนะคะว่าเออใครเป็นใครอะไรยังไงบ้างมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างระหว่างพันปีมานี้ตอนที่เฉลยอะทุกคนนี่คือหนังฟอร์มยักษ์แบบยิ่งใหญ่อลังการมากอย่างที่บอกว่าเราอ่านเรื่องนี้แล้วเราก็หยุดไปนะคะแต่จะบอกว่ามันไม่ดีนะทุกคนถ้าใครจะอ่านเรื่องนี้แนะนำให้แบบยิงยาวไปเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าหยุดไปปุ๊บคือช็อตตายเลยเราก็เกือบตายแล้วนะคะแต่ว่าก็กลับมาได้ตอนนั้นนะตั้งใจอ่านยิงยาวทีเดียวก็อาจจะแบบ finale มากกว่านี้ตอนจบเรื่องนี้ก็จบดีนะคะจบแบบ happy แล้วก็เป็นการจบที่เรารู้สึกว่ามันสะสมกับที่เขารอกันมาเป็นพันปีอะ อุ๊ยนี่ฉัน spoil อะไรหรือเปล่าเออแต่อยากให้ทุกคนไปลองอ่านดูนะคะกับเรื่องพั่นกวนผู้ชำระวิญญาณแล้วมันมีตอนพิเศษเยอะมากจจยังไม่ได้อ่านตอนพิเศษนะคืออ่านจบแค่ตอนหลักก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนและใครกังวลว่าเรื่องนี้จะไม่มี love line นะคะ love line เขาเยอะอยู่เออ love line เขาแบบประมาณหนึ่งเลยนะแล้วก็เขาเนี่ยมีเหตุที่ต้องไปเข้าบ่วงด้วยกันบ่อยๆจนมันมี part ในอดีตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็เลยมีเหตุที่ทำให้เขาต้องอยู่ด้วยกันแบบบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยถึงขั้นแบบเคลียร์ใจกันขึ้นมาเออต้องใช้คำว่าเคลียร์ใจนะเพราะว่าก็ชอบกันมาเป็นพันปีแล้วอะมีเรื่องเตือนไว้อยู่อย่างหนึ่งนะคะอันนี้เผื่อใครอ่านแล้วแบบจะเอะเอะอะไรเงี้ยเพราะว่าความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาเป็นศิษย์อาจารย์กันมาก่อนส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ติดใจอะไรมากขนาดนั้นแต่เราก็มีแบบจังหวะที่มันเอะเอะบ้างเพราะว่าคือนางเอกอะเขาเขารับรู้ว่ามันทุกอย่างมันคือความผิดความถูกอะไรเงี้ยคือเขารู้พระเอกก็รู้เหมือนกันคือต่างคนต่างรู้มันก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนแบบแม่เหล็กคนละด้านอะดีดกันออกอยู่นั่นแหละจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาเหมือนแบบยอมอ่อนข้อลงแล้วก็หันมาคุยกันดีๆอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันสมแล้วอะที่เขารอกันมาเป็นพันปีอะการที่เขาจะสมหวังอะมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนึกออกใช่ไหมแต่เราไม่ได้จะ romanticize หรือว่าอะไรอย่างงี้นะอยากให้ทุกคนไปลองอ่านกันแล้วก็วิเคราะห์พิจารณากันดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงเออประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากไปแค่นี้ดีกว่าอันนี้ก็คือพูดมาประมาณยี่สิบนาทีคือเราก็ไม่รู้ว่าจะมีสาระหรือเปล่านะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะฟังคลิปนี้รู้เรื่องนะอย่างที่บอกนะคะว่าจะจอนอนน้อยนะคะแล้วก็นอนไม่ค่อยเป็นเวลาแล้วก็มันส่งผลกระทบกับสมองอะนะก็เลยเหมือนแบบพูดจาสลับไปมาเออเอออะไรอย่างเงี้ยหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะฟังดิฉันรู้เรื่องอะนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอวยนิยายว๊ายด้วยนะคะแล้วก็ <laughs> พูดแล้วก็บ่อยจัง ฝากอีกช่องทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คือช่องทาง TikTok นะคะ มี Lemon เอ นะคะ มี ไอ จี นะคะ มีมีทุกอย่างที่ว่ามาเดี๋ยวจะขึ้นฉายให้ทุกคนดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ใครอยากติดตามก็ไปติดตามช่องทางที่สะดวกได้เลยนะคะ และเช่นเคยค่ะ ทุกวันศุกร์เราก็จะมาเจอกันที่ไลฟ์สดนะคะ ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ถึงประมาณเที่ยงคืนเอออยู่กันสามชั่วโมงทุกอาทิตย์นะคะ เผื่อใครเหงาๆอยากเมาท์มอยนิยายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแวะเข้ามาพูดคุยกันได้อืมสุดท้ายนี้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้ จริงๆแล้วแอบอยากเปิด request เหมือนกันนะว่าใครอยากให้จออ่านเรื่องไหนอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยจริงๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้นะคะ ไว้เดี๋ยวแบบเออถ้ามาอ่านแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟัง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พูดไวไปปะเนี่ยเออนั่นแหละขอโทษจริงๆที่อาจจะพูดจาไม่รู้เรื่องแต่ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย